นี่มาลองเกมครับ เป็นเกมเป็ด ของเครื่อง PPSP อันนี้ที่เราได้อัปเดตให้มันเป็น ในเวอร์ชั่นของ AFF Cup นะครับ Mitsubishi Cup ของแข่งขัน หรืออาเซียนคัพนะที่ว่ามีไทยแข่งกับพวกในทีมในประเทศอาเซียน เนี่ยเป็นโลโก้ตอนแรกขึ้นมาเป็น AFF Cup ได้เลย หน้าปกก็เปลี่ยนเป็นแบบทีมชาติไทยกับโค้ชอินิชินะครับ นี่เมนูต่างๆก็เปลี่ยนเป็นสไตล์ทีมชาติไทยหมดเลยครับมีโลโก้มีรูปคนทีมนักเตะ อัปเดตให้เรียบร้อย เดี๋ยวเลือกทีมได้ทีมชาติไทย แล้วก็ใส่ทีมจะแข่งเข้าไป มาเลไป เจอกับเวียดนาม อันนี้ก็จะมีพวกตัวนักเตะไทยครับนักเตะมาเล interface อะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสไตล์ให้มันเหมือนกับถ่ายทอดสดนะครับ สุพนัทเหมือนตานี่เราดูครับด้านมุมด้านซ้ายครับเป็น scoreboard แบบถ่ายทอดสดเหมือนไทยครับด้านขวาเป็นไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเลยนะครับ สุภชัย โชค งงโอ้ยไม่เข้าบอล เหยียนบินตรงนะครับ ยิงเข้าไป ประตูปัดได้ ก็ให้ดูประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะให้ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ เอาไปโหลดเล่นกันได้ครับ Android